อยากพาลูกถ่ายโฆษณาต้องทำยังไง แล้วต้องเตรียมตัวลูกอย่างไรเพื่อเข้าไปถ่ายโฆษณา และการถ่ายโฆษณาครั้งหนึ่งเนี่ยได้รายได้เยอะจริงไหม ถ้าอยากรู้ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโยฮันโยชิอีกครั้งนะคะ แมรี่เชื่อว่าผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยค่ะ เวลาพาลูกเนี่ยออกไปเดินเล่น หรือว่าพาไปเจอเพื่อนเจอญาตินะคะ น่าจะมีผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยที่เหมือนกับโดนเพื่อนๆ แล้วก็ญาติๆเนี่ยชมว่าลูกของเราเนี่ยน่ารักถูกไหมคะทำไมไม่ส่งเข้าไปที่โฆษณาหรือว่าไปเข้าสู่วงการค่ะ แมรี่เชื่อว่าผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยก็มีความสนใจเป็นอย่างยิ่งถูกไหมคะแมรี่เลยอยากจะบอกว่าอยากจะมาแชร์เรื่องราวของตัวเองค่ะ ก็คือแมรี่เนี่ยปัจจุบันมีส่งน้องโยชิเนี่ยนะคะไปเหมือนกับแคสติ้ง ออกงานโฆษณาอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่ง ปัจจุบันตอนนี้นะคะน้องเนี่ยก็ได้ทำงานตัวนี้เป็นงานอดิเรกนะคะ แล้วก็มีถ่ายไป2งาน ก็คืองานนมนะคะทั้งคู่เลย โดยที่งานนมตัวแรกนะคะ ก็มียอดวิวถึง 15 ล้านวิวเลยนะคะ แล้วก็งานนมตัวที่2เนี่ยจะเป็นงานนมของทางเวียดนามค่ะ ซึ่งขั้นตอนที่จะเข้ามาสู่ในวงการเนี้ยในการที่จะได้ขายโฆษณาอย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนอย่างไรเนี่ยแมรี่เชื่อว่าพ่อแม่หลายคนค่ะ ก็มีความสงสัยนะคะ เราก็อยากรู้ว่ามันควรต้องทำยังไงค่ะ วันนี้แม่ลี่ก็เลยอยากจะนำประสบการณ์ของตัวเองที่ส่งน้องอะค่ะ ไปที่แคสติ้งเนาะว่ามันควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนฟังค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่คำถามกันเลยดีกว่าเนาะค่ะ เอาจริงๆนะคะ ตอนแรกของแมรี่นะ ตอนที่น้องเกิดใหม่ๆอะค่ะ คือน้องหน้าตาน่ารักมาก น้องโยชิเนี่ยเขาแบบว่าหน้าตาแบบออกแบบโทนญี่ปุ่นนะคะ แล้วเหมือนกับ ช่วงแรกๆแม่ลี่ยังไม่รู้จักวงการนี้เลยค่ะ ยังไม่รู้ว่าถ่ายโฆษณาคือยังไง แคสติ้งคืออะไร คือไม่รู้สักเรื่องนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่จะส่งน้องเข้าในวงการนี้แต่อย่างใดค่ะ แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ แม่ลี่มีโอกาสได้พบกับพิธีกรรายการหนึ่งนะคะ คือเหมือนกับไปสัมภาษณ์รายการหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เห็นว่าลูกของเราน่ารักเนาะ เขาก็เลยเหมือนแนะนำเราเข้าสู่วงการนี้ค่ะ โดยเริ่มแนะนำจากโมเดลลิ่งก่อน นั่นก็คือจุดเริ่มต้นแรกค่ะ ที่แม่ได้พาน้องเข้าสู่วงการนี้ค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่จะรู้ว่าเราจะเข้าเส้นทางนี้ยังไงนะคะ เรามาเรียนรู้กันก่อนว่า ก่อนจะเกิดโฆษณาหนึ่งเนี่ยค่ะ มันเริ่มต้นจากจุดไหน แล้วก็เขาทำงานกันอย่างไรนะคะ โดยก่อนอื่นนะคะ เขาจะเริ่มจากตัวลูกค้าก่อนค่ะ ลูกค้าหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์เนาะ เขาจะเป็นคนบีฟว่าโฆษณาเนี้ยเขาต้องการให้นักแสดงมีลักษณะยังไง เนื้อเรื่องมีลักษณะยังไงค่ะ เมื่อมีลูกค้านะคะ หลังจากนั้นก็จะมีเอเจนซี่ค่ะ เอเจนซี่เนี่ยจะเป็นคนเหมือนกับร่างเรื่องราว จัดเตรียมเสนอบอร์ดต่างๆ ตามให้ตอบโจทย์กับลูกค้านะคะ พอมีเอเจนซี่เสร็จใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็จะถูกร่างมาว่าต้องการนักแสดงแบบไหนอะไรยังไง เอเจนซี่ก็จะไปหาทาง production ค่ะ ก็คือคนที่ทำให้เรื่องราวเหล่านั้นเป็นจริงและเป็นภาพออกมาอย่างที่เราเห็นในโฆษณานะคะ พอมี production เมื่อมีเรื่องราวเสร็จใช่ไหมคะ production จะต้องหาตัวนักแสดงค่ะ ก็จะเข้าไปที่ทีม แคสติ้ง ค่ะ ซึ่ง 2 หน่วยงานนี้จริงๆเขาเป็นหน่วยงานเดียวกันนะคะ ก็ทีม แคสติ้ง ก็จะมีหน้าที่หาคนค่ะ ซึ่งปกติแล้ว แคสติ้ง เนี่ย ถ้าเขารู้จักเหมือนตัวนักแสดงโดยตรงอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะติดต่อเลย ซึ่งตรงตัวนักแสดงตัวนี้นะคะ คนที่คัดเลือกอะค่ะ ก็คือทาง แคสติ้ง ทีม ทาง production กับทาง เอเจนซี่ อีกที แล้วก็ buyer เป็นคนเลือกนักแสดง แต่ถ้าสมมุติว่าทางทีม แคสติ้ง เนี่ยไม่รู้จักนักแสดงโดยตรงค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะไหลไปที่ทาง โมเดลลิ่ง นะคะ หรือแมวมองที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นจุดเริ่มต้นของพวกเรานะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ตัว โมเดลลิ่ง ตัวนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือคำถามที่แม่ลี่เชื่อว่าผู้ปกครองหรือหลายๆคนสนใจเนาะว่าเราจะหายังไงล่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ แม่ลี่ขอเท้าไปนิดนึง สมัยก่อนเนี่ย การจะเข้าไปหาโมเดลลิ่งอ่ะ ก็คือสำหรับในเรื่องของเด็กนะคะ ก็คือมันจะมีเหมือนกับ ข้อความหานางแบบในแบบตามนิตยสารนะคะ แล้วหลังจากนั้นพวกเราก็จะเหมือนกับส่งรูปภาพไปให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าคนไหนโดนตาอย่างเงี้ย ทางโมเดลลิ่งก็จะเลือก นักแสดงเด็กคนนั้นเข้าสังกัดค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะง่ายกว่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้เรื่องของเทคโนโลยีที่ก้าวถึงนะคะ การหานั้นง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่เพียงเข้าไปหาใน Google แค่นั้นค่ะ เราก็จะเจอโมเดลลิ่งเกี่ยวกับเด็กมากมายค่ะ search คำว่าโมเดลลิ่งเด็กนะคะ ก็จะเจอเลยค่ะ แล้วก็ด้านที่2นะคะ ก็คือเข้าไปที่ Facebook ค่ะ จะมีเรื่องของกลุ่มนักแสดง มีหลายกลุ่มมากตอนนี้ ก็คือทางผู้ปกครองสามารถเข้าไปดูในนั้นได้ ในนั้นมันจะมีเหมือนงานนะคะ บอกเอาไว้ว่าต้องการหานักแสดงลักษณะไหนอะไรยังไง ซึ่งถ้าเรามี character ที่ใกล้เคียงกับงานนั้นนะคะ แล้วเราก็เข้าไปส่งโปรไฟล์ในนั้น ทางโมเดลลิ่งก็จะติดต่อเรากลับมาอีกทีค่ะ ค่ะวิธีการเลือกโมเดลลิ่งที่ใช่นะคะ ข้อ 1 ค่ะ ต้องไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้านะคะ ตอนฝากโปรไฟล์เนาะข้อ 2 ค่ะโมเดลลิ่งที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่มักจะมีที่ตั้งที่ชัดเจนนะคะ และข้อ 3 ค่ะ ก็คือโมเดลลิ่งส่วนใหญ่นะคะ จะถ่ายทำที่มีสถานที่ถ่ายทำของตัวเองนะคะ เขาจะไม่ไปถ่ายนอกสถานที่ค่ะ และข้อ 4 นะคะ อันนี้สำคัญมากๆ ก็คือหากมีการตกลงเรื่องงานกันนะคะ รายละเอียดของงานเขาจะบอกอย่างชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ character ของตัวนักแสดงค่ะ รายได้ที่ได้รับต่อเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็การแบ่งส่วนแบ่งของทางโมเดลลิ่งกับตัวนักแสดงนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 สถานที่วันเวลาหรือเวลา fitting หรือรายละเอียดอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะบอกชัดเจนมากค่ะ ดังนั้นก็ฝากผู้ปกครองดูดีๆในจุดนี้ด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะต้องเตรียมน้องๆของผู้ปกครองให้พร้อมก่อนค่ะทั้งด้านของอารมณ์นะคะสตินะคะแล้วก็สมาธิค่ะเพราะว่าพอเข้าไปที่โมเดลลิ่งนะคะสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือค่ะ ถ่ายรูปเก็บโปรไฟล์นะคะทั้งด้านหน้าด้านข้างต่างๆค่ะไอ้เจ้าตัวถ่ายรูปตัวนี้ค่ะเขาจะเรียกว่า comp card นะคะก็คือเป็นกระดาษลักษณะหนึ่งแล้วก็มีรูปภาพของน้องเราในหลายๆมุมมองเขียนชื่อนามสกุลวันเกิดส่วนสูงอายุบอกทุกอย่างที่ต้องเอาไว้ present นักแสดงคนนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงแม่ลี่จะขึ้นด้านนี้ให้ดูเนาะค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ตอนที่ไปโมเดลลิ่งค่ะก็เหมือนกับ เตรียมเสื้อผ้าหลายๆชุดไปหน่อยเพราะว่าเวลาเราไปถ่ายเก็บโปรไฟล์เนี่ยจะได้เก็บน้องในหลายๆมุมมองหลายๆ character ค่ะจะได้ present งานหลายๆตัวนะคะค่ะ ค่ะการทำ comp card นะคะสำหรับผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะคะสำหรับแม่ท่านไหนที่แบบว่าไม่ใช่มือโปรเนาะก็สามารถทำได้ค่ะเพียงแต่ทำตาม guideline ที่แม่ลี่แนะนำนะคะก็คืออันดับแรกนะคะส่วนใหญ่ค่ะเขาจะชอบให้พื้นหลังเป็นสีขาวนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มีพื้นหลังสีขาวก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะสามารถถ่ายแบบว่าด้านนอกบริเวณธรรมชาติได้ค่ะเพียงแต่ว่าเขาขอให้เหมือนกับมีแสงเพียงพอค่ะส่องไปที่หน้าเห็นหน้าชัดเจนนะคะไม่มีแบบมุมมืดหรือเงาแบบกระทบตรงหน้าของเราค่ะ แล้วอันต่อไปนะคะก็คือไม่ถ่ายรูปแบบเซลฟี่นะคะเขาไม่ชอบเลยเขาชอบให้ถ่ายแบบรูปภาพปกติมีความชัดเจนนะคะไม่เบลอค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะไม่แต่งหน้าจัดจนเกินไปค่ะเพราะการแต่งหน้าจัดจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ไม่เห็น character ของตัวนักแสดงนะคะคือเขาต้องการให้รูปภาพตัวนี้โชว์ความเป็นนักแสดงได้มากที่สุดค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่นะคะตัวรูปภาพที่ถ่ายเนี่ยเขาอยากจะให้มีแบบหลายๆมุมมองค่ะอย่างเช่นหน้าตรงนะคะด้านหลังค่ะซ้ายและขวานะคะแล้วก็ทั้งตัวค่ะ และสำหรับอิริยาบถนะคะในการถ่ายนะคะก็คือเราไม่แบบว่าแบบ action นะคะเราเลือกแบบว่าอิริยาบถที่สบายๆของตัวน้องโชว์ความเป็นน้องออกมาค่ะเลือกด้านที่คุณแม่คุณพ่อคิดว่าน้องเนี่ยดูสวยที่สุดค่ะแล้วก็ถ่ายออกมาอย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่นน้องชอบเล่นฟุตบอลใช่ไหมคะก็ถ่ายรูปน้องเหยียบบนฟุตบอลหรืออาจจะกอดอกหรืออาจจะวางอิริยาบถแบบสบายๆเบาๆค่ะแค่นี้นะคะคุณผู้ปกครองก็สามารถมี comp card เป็นของตัวเองได้ไม่ยากค่ะ เราจะได้งานก็ต่อเมื่อตัวเรา character ตรงกับงานนั้นๆที่ทางโมเดลลิ่งเขาได้รับมาจากทาง production นะคะก็คือก่อนอื่นนะคะเมื่อโมเดลลิ่งได้ comp card ของเราใช่ไหมคะเขาจะเก็บ comp card เขาไว้ในโปรไฟล์ของเขาค่ะและพอได้งานมาจากทาง production ใช่ไหมคะเขาก็จะมาดูว่า character ของนักแสดงที่มีในโปรไฟล์ของเขาเนี่ยอันไหนเข้ากับงานที่ได้รับมาค่ะอย่างเช่น งานนี้ต้องการมองหาคนสูงคนขาวคนผอมอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมาเลือก พอเขาได้นักแสดงคัดออกมาแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะส่งทีมนักแสดงเนี่ยค่ะรายชื่อเหล่านี้ไปให้กับทีมแคสติ้งดูอีกครั้งค่ะ อีกอาจจะประมาณสัก 10 ถึง 20 คน อันนี้แม่ลีก็ไม่ทราบแน่ชัดเนาะพอทางทีมแคสติ้งได้คนเหล่านี้ใช่ไหมคะทีมแคสติ้งก็จะเลือกอีกครั้งค่ะว่ารูปภาพคนไหนที่เขาชอบและตรงกับโจทย์นี้ค่ะ เมื่อตรงแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เขาก็จะเรียกนักแสดง เขาก็จะแจ้งทางโมเดลลิ่งนะคะ แล้วโมเดลลิ่งก็จะเรียกนักแสดงมาว่าทีมแคสติ้งต้องการให้ไป cast ค่ะ ค่ะ เมื่อทีมแคสติ้งนะคะเรียกน้องเข้าไปที่เพื่อเข้าไป test หน้ากล้องนะคะ สิ่งที่ทางผู้ปกครองต้องเตรียมตัวอันดับแรกนะคะ ก็คืออ่านในเนื้อหางานที่ทางโมเดลลิ่งให้มาก่อนค่ะว่าวันที่แคสติ้งเนี่ยทางทีมอ่ะเขา require หรือต้องการอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ อาทิเช่นนะคะ ยกตัวอย่างอย่างแรกก็คือ 1 ก็คือไม่ต้องเซ็ตทรงผมของน้องไปค่ะ อันนี้ก็อย่าทำไปเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทีมแคสติ้งที่หน้างานเขาจะมีเหมือนกับช่างแต่งหน้าช่างทำผมให้อยู่แล้ว เขาก็จะแต่งหน้าตาม feel ที่โฆษณานั้นๆต้องการเนาะ ก็อย่าทำไปค่ะ ข้อ 2 ก็อย่างเช่นถ้าเขา require ขอมาว่าแบบเฮ้ยต้องการแบบให้ใส่เสื้อสีอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ตามที่เขาขอนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ทำตามเนี่ยคุณก็อาจจะตกตั้งแต่รอบแรกนะคะ เพราะไม่ใช่ feel ของเขาค่ะ และก็ข้อที่สำคัญนะคะ หลังจากที่เราอ่าน detail ข้างในของเนื้อหาแล้ว ก็คือก่อนวันที่จะไปค่ะ แม่ลี่แนะนำว่าให้น้องเนี่ยนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพราะตอนที่น้องไปแคสติ้งเนี่ยน้องอาจจะต้องไปทำการแสดงหน้ากล้องค่ะ สมาธิเนี่ยสำคัญมากค่ะ แล้วก็การที่น้องได้นอนพักผ่อนเพียงพอเนาะหน้าตาน้องจะสดใสสมวัยเด็กค่ะ อันนี้แม่ลี่แนะนำเลยนะคะ เป็น trick อีก trick หนึ่งค่ะค่ะ และพอวันแคสติ้งนะคะ ตอนที่เราไปถึงหน้างานนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมตัวเลยค่ะ ก็คือเมื่อเข้าไปนะคะ เราต้องรีบจองคิวค่ะ ก็คือเขาจะมีเหมือนกับใบให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลของน้องนะคะ ก็คือคุณแม่ลองหาดูแถวตรงโต๊ะตรงนั้นได้ค่ะ เพราะว่าวันที่ไปแคสติ้งต้องบอกเลยว่างานงานหนึ่งเนี่ยบางครั้งอาจจะแบบ 20 จนกระทั่งถึง100คนเลยค่ะ ถ้าคุณแม่อยากได้คิวต้นๆหรือคิวแรกๆแม่ลี่แนะนำให้ไปแต่เช้านะคะ แล้วก็เมื่อเข้าไปถึงก็คือรีบกรอกคิวก่อนค่ะ พอกรอกคิวเสร็จปุ๊บเราก็นั่งรอนะคะ ตอนนั่งรอเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วทีมแคสติ้งก็อย่างที่แม่ลี่เกริ่นไปตอนต้นเนาะก็จะมีเหมือนทีมแบบแต่งตัวช่างทำผมทำหน้าแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียกน้องเป็นคิวๆเพื่อเหมือนกับไปเซตตัวเองให้เรียบร้อยให้เข้ากับ feel โฆษณานั้นนะคะ เมื่อแต่งตัวเสร็จนะคะก็น้องก็จะนั่งรอคิวค่ะ พอรอคิวเสร็จทีมพอถึงคิวใช่ไหมคะทางทีมแคสติ้งก็จะเรียกให้น้องเข้าไปค่ะ เมื่อเข้าไปนะคะ สิ่งที่น้องจะต้องเจอก็คืออันดับแรกเลยค่ะ ก็เซตแรกนะคะ ก็คือจะให้เหมือนกับให้น้องยืนอยู่หน้ากล้องค่ะ แล้วก็แนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่มีความสามารถพิเศษอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อน้องแนะนำตัวเสร็จนะคะ ทางผู้กำกับค่ะที่อยู่ในทีมแคสติ้งอ่ะก็จะบีฟคร่าวๆว่าอยากให้น้องเนี่ยแสดงอะไร ค่ะ แล้วก็ให้น้องอะตีโจทย์อันนั้นให้แตกค่ะ อย่างเช่นแบบว่าต้องการยิ้มเยอะๆ หัวเราะค่ะ หรือแบบว่ากอดกันกับเพื่อน หรือแบบทำหน้าเศร้าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องก็ต้องแสดงความสามารถตรงนั้นค่ะ แต่ว่าในมุมมองแบบที่แบบ ความเป็นเด็กโชว์ความเป็นเด็กในบทบาทนั้นๆออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเมื่อน้องนะคะได้ถูกคัดเลือกแล้วก็เข้าตาทางทีมแคสติ้งหรือเอเจนซี่เรียบร้อยนะคะ ทางทีมเอเจนซี่เนี่ยก็จะแจ้งมาที่โมเดลลิ่งค่ะ และโมเดลลิ่งเนาะก็จะแจ้งมาที่ทางตัวนักแสดงหรือตัวน้องๆนะคะว่าได้รับเลือกแล้วค่ะ ถามว่าจะทราบเมื่อไหร่เนาะเอาจริงๆคือมันไม่แน่นอนค่ะ เพราะว่าระยะเวลาที่เราจะทราบผลว่าเราผ่านเนาะก็คือขึ้นอยู่กับตัวงานโฆษณานั้นๆว่าเขาต้องการบอกว่าถ่ายสปอตเนี่ยเมื่อไหร่ค่ะ ดังนั้นเนี่ย โดยประสบการณ์ของคุณแม่เนาะ แม่ลี่ก็ที่ผ่านมาก็คือปกติคือประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นะคะก็ทราบผลแล้ว เพราะว่าโฆษณาส่วนมากเท่าที่แม่ลี่สังเกตก็คือแบบ วันนี้เรียกแคสติ้งอีกไม่นานเขาก็ถ่ายทำเลยอะค่ะเขาไม่ค่อยทิ้งเป็นแบบไว้นานอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงๆนะคะสำหรับหัวข้อนี้เนาะสำหรับเรื่องหน้าตาของเด็กว่าแบบเทรนด์หรือแบบว่าทางแบบทีมงานชอบแบบไหนเขาไม่มีตายตัวค่ะเคยคุยกับทีมงานข้างในด้วยซ้ำนะคะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ request ว่าแบบว่าลูกของเราหรือน้องๆเนี่ยต้องแบบหน้าตาดีเหมือนแบบน้องณเดชน์น้องยาย่าเนาะเขาขอแค่เพียงว่าน้องๆเนี่ยค่ะมี character ที่ชัดเจนค่ะแล้วก็ตรงกับบทบาทนั้นๆค่ะอย่างเช่น โฆษณานี้คือโฆษณาเกี่ยวกับแบบเด็กต้องกินอร่อยแล้วต้องการเด็กแบบว่าอ้วนที่แบบดูดีผิวคล้ำนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้ fix เรื่องหน้าตาเลยค่ะและเข้ามาในส่วนของเรื่องการแสดงนะคะก็อันนี้แล้วแต่คุณผู้ปกครองเลยค่ะแต่ว่า แม่ลี่เคยถามคนในกองนะคะเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วคือทางผู้กำกับเขาอยากได้ feeling ที่แบบว่าจริงๆของน้องมากกว่าเพราะว่าการที่น้องแบบไปเรียนเหมือนการแสดงเนี่ยค่ะมันจะทำให้น้องเป็นแบบเป็น pattern มากเกินไปแต่ทางทีมงานเขาก็ไม่ได้ขัดนะคะเพราะว่าการที่น้องไปเรียนการแสดงเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้เขาแบบแสดงได้ดีขึ้นในการแบบถ่ายโฆษณาค่ะดังนั้นใน point นี้คือแล้วแต่คุณผู้ปกครองเลยว่าใครสะดวกที่จะส่งหรือไม่ส่งแต่ว่าด้านในเขาไม่ได้ fix เรื่องของการแสดงขนาดนั้นเขาอยากเห็นความเป็นตัวตนของน้องแบบจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในด้านมุมมองของแม่ลี่สำหรับการแสดงนะคะอย่างแบบแม่ลี่ที่ดูแบบพาน้องโยชิไปอย่างเงี้ยค่ะคือแม่ลี่คิดว่าด้านการแสดงคือเท่าที่สังเกตโฆษณาหลายๆอย่างเนาะเพราะก่อนที่แม่ลี่จะพาน้องเข้าวงการอ่ะก็มีเหมือนศึกษาด้านนี้มานิดนึงก็เท่าที่สังเกตส่วนใหญ่โฆษณาก็จะแบบไม่ค่อยเน้นเรื่องการแสดงเยอะเนาะเพราะอย่างโฆษณาที่เราเห็นกันก็คือต้องการความธรรมชาติของเด็กล้วนๆไม่ว่าจะยิ้มกระโดดหรือเล่นอย่างเงี้ยค่ะแม่ลี่เลยไม่ค่อยได้แบบเน้นเข้าไปในด้านการแสดงค่ะแต่ค่ะแต่ยังมีแต่ ถ้าใครหรือผู้ปกครองท่านไหนอยากส่งน้องเข้าเรื่องของละคร อันนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ เพราะละครเนี่ยเขาค่อนข้างแบบ requirement สูง อันนี้แม่ลี่บอกเลย เพราะว่าไปเสร็จปุ๊บวันหนึ่งเขาแบบจ้างกองละครมา1วันน่ะ ถ้าน้องแสดงไม่ได้คือจบค่ะ ดังนั้นน้องเข้าไปน้องก็อาจจะต้องมี ability ด้านการแบบการแสดงเล็กน้อย แต่พอดีแม่ลี่นี่คือยังให้น้องเขาน้องโยชิเนี่ยแค่เรื่องของโฆษณาเท่านั้นก็เลยยังไม่ได้แบบปลูกฝังด้านของการแสดงอย่างชัดเจนค่ะ ต้องบอกอันนี้ต้องบอกผู้ปกครองหลายๆท่านไว้เลยเนาะว่าการพาน้องๆเข้ามาในแบบว่าเส้นทางนี้นะคะ การถ่ายโฆษณาหรือถ่ายละครแล้วแต่อันนี้นะคะ คือต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะไม่มีสิ่งใดได้มาง่ายดายขนาดนั้นค่ะ คือน้องจะต้องแบบอดทนมากแล้วก็นอนพักผ่อนเพียงพอมาก เพราะว่าการถ่ายทำเนี่ยบางครั้งถ่ายกันตั้งแต่แบบตีห้าเลยค่ะ ค่ะอย่างงานล่าสุดของน้องโยชิเนาะที่เป็นงานนมเนี่ยค่ะ เริ่มถ่ายกันตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ แล้วก็สิ้นสุดกันเกือบจะ5ทุ่มเลยทีเดียวค่ะสำหรับตอนนั้นน้องโยชิรู้สึกน่าจะประมาณ4ขวบค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างโหดแล้วก็หนักสำหรับเด็กมาก ดังนั้นถ้าผู้ปกครองท่านไหนที่จะพาน้องๆเข้าด้านนี้อาจจะต้องทำใจด้านนี้เนาะมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดค่ะ ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวแม่ลี่แชร์คร่าวๆข้างในว่าพอเข้าไปกองถ่ายสิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรเนาะอันดับแรกเลยค่ะ ส่วนใหญ่กองเนาะเขาก็ชอบส่วนใหญ่เลยแต่เขาจะชอบแสงเช้ากับแสงเย็นนะคะ ดังนั้นต้องตื่นเช้ามากค่ะ ก็อาจจะสตาร์ทกันตั้งแต่ตีสามหรือตีสี่เลยค่ะ แล้วก็นัดไปที่ location ของงานนั้นๆนะคะ เมื่อเข้าไปถึงเสร็จนะคะ ไปถึงที่กองถ่ายนะคะ สิ่งต่อไปที่น้องต้องเจอก็คือจะต้องแต่งหน้า ทำผม ก็ทุกคนก็ลองคิดดูนะคะ ไปถึงนู่นน่าจะ 5-6 โมงน้องส่วนใหญ่ก็จะสลึมสลือเล็กๆค่ะ ก็เลยอาจจะแบบเบลอๆนิดนึงต้องเตรียมน้องให้ดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะในกองถ่ายก็เขาก็จะ เซตเป็น story ต่างๆ เป็นฉากต่างๆ ว่าเดี๋ยวน้องจะต้องฉากชายถ่ายฉากนี้เมื่อไหร่ถ่ายฉากนี้เมื่อไหร่ เราก็เข้าตามเซตฉากที่ทางกองเขาจัดไว้ให้นะคะพอถึงเวลาเที่ยงก็ทานข้าวตามปกติค่ะ แต่ว่าแล้วแต่ระยะเวลาเนาะเวลากินข้าวเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาอยากได้แสงช่วงบ่ายเวลาสักบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ยเวลาทานข้าวเราก็จะน้อย แต่ว่าในกองเขาก็จะมีเหมือนกับจัดอาหารเครื่องดื่มอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ก็จะถ่ายทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะได้ครบทุกซีนค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ อย่างแบบอายุประมาณสัก2ขวบถึง4ขวบที่อาจจะต้องมีนอนตอนบ่ายค่ะ ส่วนใหญ่กองละครเขาก็จะเหมือนกับมาถามผู้ปกครองก่อนว่าน้องต้องนอนกี่โมง เขาก็จะมีให้น้องได้พักเบรกนอนอยู่สักช่วงหนึ่งค่ะ ประมาณนี้พออยู่ในกองถ่ายนะคะสำหรับตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยก็มีหน้าที่นะคะ เพราะว่าการถ่ายทำเนี่ยมันถ่ายทั้งวันถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเด็กเมื่อถ่ายไปอ่ะอย่างที่เรารู้กันเนาะเด็กเนี่ยสมาธิคือเขาไม่ได้มีสมาธิยาวเท่าผู้ใหญ่อะค่ะ พอเมื่อถ่ายไปสักพักเนี่ยสมาธิของเขาก็อาจจะเริ่มแบบวอกแวกได้ค่ะ คือต้องบอกอย่างนี้นะคะ ตอนที่เด็กอยู่ในกองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทางทีมงานนะคะ เวลาเมื่อเขาเห็นแบบว่าเด็กเริ่มเพลียหรือเริ่มเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะให้เหมือนกับเราที่เป็นพ่อแม่เนี่ยค่ะพาตัวน้องอ่ะไปพักค่ะ แต่ว่า พอน้องกลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆเนาะน้องก็จะเริ่มแบบเหมือนมันยาวเกินไปเขาก็จะเริ่มไม่มีสมาธิค่ะดังนั้นผู้ปกครองอย่างเราๆนะคะ สิ่งที่ทำได้ในกองเพื่อช่วยให้น้องแบบสำเร็จสำหรับงานนี้เนาะแล้วก็เป็นการช่วยทีมงานก็คือเป็นการ cheer up น้องๆค่ะ ด้วยวิธีต่างๆ เหมือนเล่นกับเขาหรือปลอบเขาเวลาที่เขาเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างของแมรี่ตอนที่พาน้องโยชิไปใช่ไหมคะน้องโยชิก็มีอาการแบบว่าไม่มีสมาธิในช่วงบ่ายเหมือนกันเนาะสิ่งที่แมรี่ทำไปก็คือแบบว่ามีทั้งแบบว่าล่อด้วยขนมบ้างอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบเอาของเล่นมาหรือแบบบอกน้องว่าถ้าถ่ายเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารมื้อใหญ่จะพาไปดูของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของแมรี่เนาะในมุมมองนะคะของแมรี่อะค่ะ ก็มีหลายคนคิดว่าแบบเฮ้ยการที่พาเด็กมาถ่ายแบบนี้มันเหนื่อยเกินไปสำหรับน้องไหมเนาะหรือไม่สมวัยกับน้องหรือเปล่า คือแม่ลี่กลับคิดว่าตอนที่แม่ลี่เห็นน้องโยชิถ่ายนะคะแล้วก็แบบพยายามที่จะทำอะค่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นการฝึกฝนน้องให้เห็นแบบสภาพการทำงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอย่างที่แม่ลี่บอกพอเข้าไปอยู่ข้างในเนาะทีมงานเขาก็ไม่ได้หักโหมมากขนาดนั้นค่ะ คือมันโอเคที่ให้น้องได้ฝึกค่ะ และในสำหรับเรื่องของเทคนิคในการหลอกล่อเนาะที่เมื่อกี้แมรี่แบบแชร์ของแมรี่ไปค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวผู้ปกครองแต่ละคนเลยค่ะว่าแบบมีเทคนิคยังไงน้องชอบแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็ไม่ fix เนาะแล้วแต่ ผู้ปกครองทุกคนเลยค่ะ ก็ลองดูกันได้นะคะ สำหรับรายได้ของน้องนะคะ ต่อโฆษณา 1 ชิ้นเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับงานนั้นๆ และบทบาทที่ได้รับค่ะ แต่ว่าโดยปกติตามประสบการณ์ที่แม่ลีรับมาเนาะหรือแบบไป cast หลาย ๆ งานอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่ประมาณแบบหลักหมื่นจนถึงหลักแสนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันก็ต้องมาดูกันอีกว่าน้องเนี่ยได้รับบทแบบบท main บทพระเอกตัวเอกนึกออกไหมคะกับหรือเป็นบท support อันนี้รายได้ก็จะไม่เท่ากันเนาะค่ะ และก็หลังจากได้รายได้นะคะ ก็อย่างที่แม่ลี่เกริ่นเมื่อตอนต้นเลยค่ะ พอได้รายได้เสร็จเนี่ยตอนที่ได้งานมามันจะมีเขียนไว้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าเราจะต้องแบ่งให้ทางโมเดลลิ่งเท่าไหร่ มันก็จะไปถูกหักกับตรงส่วนนั้นนะคะ แล้วพอหักเสร็จใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ที่เราจะได้รับเงิน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงที่ตกลงไว้ในตอนแรกกับทางโมเดลลิ่งแล้วว่า จบงานได้ทันทีหรืออีก 30 วันถึงได้ค่ะ แต่อย่างตัวแม่ลี่ที่เคยได้รับงานนม 2 อันก็คือมันจะมีเป็น credit term ก็คือจะไม่ได้ทันทีส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 30-45 วันค่ะ ทางโมเดลลิ่งเขาก็จะจัดการในเรื่องนี้ไว้ให้เราค่ะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ที่แม่ลี่อยากจะฝากเลยนะคะ ข้อนี้สำคัญมากสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเลยค่ะ นั่นก็คือ ตัวน้องอะค่ะจะต้องรักและชอบในเส้นทางนี้ชอบที่อยากจะเข้ามาถ่ายโฆษณาค่ะ เพราะว่าถ้าน้อง ตัวนักแสดงเองหรือตัวน้องๆเองไม่ชอบเนาะงานหรือผลงานที่ออกมามันจะไม่ดีค่ะ บวกกับคุณพ่อแม่ต้องนึกนิดนึงนะคะว่าเวลาที่ไปถ่ายในกองอะค่ะ คือทางกองเขาจะต้องเตรียมทีมงานไปเยอะมาก 30-40 คนเนาะซึ่งถ้าตัวลูกของเราไม่ได้รักไม่ได้ชอบ เขาก็จะทำให้ผลงานออกมาไม่ดี คืออย่างเช่นไม่ร่วมมือในการแสดง ก็จะต้องทำให้ทีมงานต้องมานั่งรอคอย ซึ่งมันคงจะไม่ดีมากๆ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยแม่ลี่ต้องฝากเลยค่ะ คือสำคัญมากจริงๆ คือลูกเราต้องรักก่อนค่ะ ต่อไปนะคะก็ แม่ลี่อยากจะแบ่งเป็นมุมมอง2มุมมองก็คือข้อดีและข้อเสียละกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อเสียก่อนค่ะ ข้อเสียนะคะก็คือ อย่างแรกเลยค่ะ ผู้ปกครองทุกคนอาจจะต้องทำใจเผื่อไว้นิดนึงว่าถ้าให้น้องเข้ามา ถ่ายโฆษณาหรือเข้ามาในเส้นทางนี้เนาะก็แน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยมันอาจจะเบียดเบียนเรื่องของเวลาการเรียนน้องนิดนึง เพราะส่วนใหญ่อะวันที่ถ่ายทำกับวันที่แคสอะชอบอยู่วันธรรมดาค่ะ น้อยมากที่จะไปอยู่วันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะเนาะแล้วก็น้องอาจจะต้องสูญเสียเรื่องของแบบว่าการได้เล่นกับเพื่อนๆคนอื่น เหมือนที่เด็กๆคนอื่นเขามีเนาะค่ะ แล้วก็ข้อต่อไปข้อที่2นะคะก็คือในการถ่ายทำอะค่ะ เนื่องด้วยแบบว่าทางทีมงานอะเขาต้องการถ่ายทำช็อตนั้นให้เสร็จถูกไหมคะเขาก็จะเหมือนกับ ทำทุกอย่างหลอกล่อน้องทุกอย่างเอาของนู่นของนี่มาทุกอย่างตามที่น้องต้องการ หรือพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบ spoil เด็กหรือแบบ offer เด็กนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าจบงานแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนก็อาจจะต้องระวังใน point นี้ก็คืออาจจะต้องมีการแบบบอกกล่าวน้องนิดนึงว่าการที่พี่ๆเขาให้น้องในทุกๆอย่างเนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะงานนะอย่างเงี้ยค่ะ และสำหรับข้อดีนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากส่งน้องๆมาในเส้นทางนี้นะ ก็จะมีอย่างเช่น ข้อที่1นะคะก็คือแม่จะรู้สึกเลยค่ะว่าเวลาที่อย่างน้องโยชิเนี่ยเขาชอบเนาะเวลาที่เขาไปอะค่ะเขาจะ enjoy ค่ะ เขาจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆเนาะแล้วเขาก็มีความสุขกับการที่ทำสิ่งนี้ค่ะ ข้อที่2นะคะแม่ลี่รู้สึกว่าน้องอะโตขึ้นพอรับงานนี้คือเขามีความอดทน แล้วก็พยายามที่จะทำงานให้ success ค่ะ แล้วก็เวลาเจอกล้องหรือเจอใครๆอ่ะเขาจะไม่กลัวเลย เรื่องการเข้ากับผู้ใหญ่อย่างเช่นแบบทีมช่างแต่งหน้าช่างผมหรือผู้กำกับเนี้ยเขาเข้ากับผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวเนาะแล้วก็ข้อที่3นะคะ สิ่งที่แม่ลี่ชอบก็คืออย่างผู้ใหญ่อย่างเราๆอย่างเงี้ยเวลาที่ไปอยู่กับไปรอลูกเราในกองเนาะก็จะได้เจอกับผู้ปกครองท่านอื่นค่ะ ก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกต่างๆทำให้แม่ลี่เนี่ยได้เห็นมุมมองในการเลี้ยงลูกของผู้ปกครอง หลายๆคน แล้วก็เอามาพลิกแพลงใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4ค่ะ ก็คือลูกเหมือนกับ เป็นคนที่ไม่เก็บตัวค่ะ คือชอบทำ activity เพราะว่าต้องบอกเลยว่าในกองนะคะ ส่วนใหญ่เด็กที่ได้คัดเลือกไปเนี่ยจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีความสามารถเนาะ อันดับแรกคือเรื่องของการแสดงออก เขาจะเป็นคนกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันส่งผลมาให้น้องโยชิเนี่ยก็กล้าพูดกล้าทำแล้วก็ชอบ activity ชอบออกไปดูสิ่งใหม่ๆค่ะ ซึ่งจุดนี้แม่ลี่ก็ถือว่าชอบมากค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะแม่ลี่หวังว่าคลิปเนี้ยสามารถแบบว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือใครหลายๆคนที่อยากจะลอง เข้ามาในเส้นทางหรืออยากจะลองมาแบบถ่ายโฆษณาแบบนี้ดูค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครนะคะคิดว่า ยังมีคำถามตรงไหนที่อยากรู้เพิ่มเติมหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะแชร์ไอเดียหากใครเคยไปถ่ายมาก่อนเนาะก็แชร์กลับมาได้ก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะยังไงวันนี้แม่ลี่ต้องขอบคุณมากเลยที่รับชมกันนะคะแล้วก็ หากผิดพลาดตรงไหนหรืออะไรแม่ลี่ต้องขอโทษด้วยเนาะเพราะแชร์จากประสบการณ์โดยตรงค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากค่ะและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แม่ลี่ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ